เพลงอิหยังก่อนนะเอ้ย
เพลงคนแรกที่คิดฮอด
โอ้คนแรกที่ยินฮอด
เออ คนงามๆนะร้องนะ
โอ้นะโอ้ยคือจัดไปครับผม
เออ อ้ายคือคนแรกที่น้องฮักหลาย คือคนของใจที่น้องบ่เคยลืม จำได้บ่เราฮักกันปานสิกลืน มื้อนี้อ้ายเป็นอื่น
โอ้นะ
ไปได้จั่งใด มื้อนี้อ้ายไปนำเขา ถิ้มให้น้องเหงานอนเศร้าตลอดเวลา ถิ้มให้อยู่กับคำสัญญา อยู่กับน้ำตา กับความเสียใจ คนแรกที่คิดฮอด เขาไปนอนกอดอยู่กับผู้ใด คนแรกที่ทุ่มใจ เขาคือไปอยู่กับคนอื่น สร้างมาเหยียบใจ จนนอนร้องไห้น้ำตาสะอื้น ต่อไปน้องสิบ่ฝืน สิบ่ก้าวไปยืนให้มันหกใจอ้าย
สุดยอด
บ่
โอ้ม่วนนี่
ม่วนกว่าต้นฉบับอีก
เสียงดีดีเจ้า
เออ
เสียงมาแล้วไง
เอาอีกดู เอาไอ้ลุยไปไส
โอ้ยจะไปส่งสินค้า บุญมาฟาดโก เบียร์สตาร์
เออ
อ๋อ ของบุญมาพันดวงนั่นบ่
เออ
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งอีแม่ข่อยก็ใส่ไปประจำอยู่ตัว
เฮ้ยสมพอมันแต่งตัวรอแล้วเนาะมือนี่
อืม
ค่ากี่นี้มาเจ้า
เออเป็นแปลกๆเว้ยมื้อนี้
เออเออ
แม่นหยัง
บ่มีหยังได้
บ่มีหยัง
จูว่ากูแขวว่องกันบ่
บ่ได้ว่าจักเทื่อได้หลาย
แม่นเพิ่นได้เว้าหยังอยู่
อืม
บ่แม่นดอกสูสองคนหัวเราะแขวว่องกูกันบ่
ข้อยบ่เคยคิดจักเทื่อเลยเด้อ้าย
อืม
บ่แม่นดอก กูขี่รถเข้ามาสูสองคนหัวใจแล้วว่ากูแขวว่องแม่นบ่
บ่เคยคิดจักเทื่ออ้ายเอ้ยไผสิไปกล้าเว้าให้อ้ายเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
ว่าเจ้าแควว่องหั้นน่ะ
สูบ่เว้าสูบ่คิด อย่างน้อยๆสูสองคนต้องมีความรู้สึกแหละว่ากูแค่ว่อง
รู้สึก
รู้สึก
เออ
เอ้อ
สิไปลูกซึ้งเฮ็ดหยังเขียวไผเขียวมันแหมภาษาเขียวว่องซื่อๆก็เดือดร้อนฮอดผู้อื่นเนาะ
แม่น
นั่น สูบ่เว้าสูก็ต้องคิด พวกสูบ่คิดสูก็ต้องเว้า พวกสูได้เว้าว่าว่ากูแค่บ้องยานี่
โอ้ย
นิสัยเด็กน้อยซุมนี่
นี่
โอ้
เอาไปได้ละบาด
แค่ว่องบ่ได้เป็นนักหัวผู้ใดไหม
โอ้โอ้ย หัวซื่อๆก็จั่งแม่นเครียดมันคมให้กันเนาะ
นี่ก็สิตายยิ้มออกมาแล้วว่ามันไฟขาด เดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วว่ามันปอบชีวะภาคสอง
ปอบชีวาภาคสอง
อืม
โอ้ยเศร้าเศร้าสางเล่าแหละ
งึดหลาย
ไปเฮาลองเพลง
เฮ้ยอย่าไปสนใจเลยหาร้องเพลงต่อเฮา
เว้ย มา คนแรกที่คิดหาเขาไปนอนกอดอยู่กับผู้ใด คนแรกที่ทุ่มใจ